โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับใน Raid from Live นะครับผม โอเคนะครับเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เราจะไป raid บ้านมันนะครับผมก็คือเดี๋ยวเล่าหน่อยนะฮะก็คือพวกมันเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านเรานะครับแล้วก็มี gas station นะครับผมเป็นตัวกั้นนะครับกั้นกลางระหว่างบ้านเรากับบ้านมันนะครับคือเวลาผมไปย่อยของเนี่ยครับมันก็จะคอย snipe ขึ้นมาแล้วก็คอยยิงผมนะครับแบบป่วนนะคอยแบบสายป่วนอะไรประมาณนี้นะครับ คือทำให้เราแบบหัวร้อนมากนะบางทีเรามาย่อยของแบบต้องมา cover กันหลายคนมากซึ่งมันเสียเวลานะครับผมเลยต้องการที่จะ raid บ้านมันคืนนะครับนะคือบ้านมันนะครับผมที่อยู่ข้างบนนั้นเห็นไหมนะคือบ้านมันนะฮะ คือมันแบบกวนตีนมากนะทุกคนแล้วได้ถึงเวลาที่เราจะต้องไป raid มันแล้วนะครับผมไป โอเคครับเดี๋ยวเราจะ raid บ้านเพื่อนบ้านกันครับทุกคนอันนี้เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีนะครับอยู่ข้างเราเลยอันนั้นบ้านหลักผมตรงนู้นไหนวะไอ้ตรงนู้นตรงนู้น
เหลือไหม
แสนดี
แสนดีแสนดี มีป้อมปืนด้วยนะเว้ยในบ้านมันอ่ะได้ยินเสียงปะ
มี เฮ้ยเรายังไม่ได้บ้องไฮเลยนี่นะ
ไม่เป็นไรให้บ้องไฮ ไว้ในทีม
บันไดได้มาไปอีกนิดนึง
เอาเผื่อเลยบันไดเอาเผื่อไว้เยอะ
เอามาดิเอามาดิ
ถ้าอยากได้ฮอก็ต้องเจาะกระดาษอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างบนหลัง
เฮ้ยมีคนอยู่ market
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิมันเห็นคน มันเห็นเราถือบ้อง
พี่ทำ
เห็นแล้วมั้ง
เรื่องมีน้อย
ดวนดวนดวนแล้วของ M7 อยู่ไหนที่โยนไว้อะบันไดอะ
ผมโยนไว้ตรง
ประตูอีกฝั่งเหรออ๋อได้แล้วได้แล้ว
สี่ชั้น
พี่ว่าเจาะข้างเข้าไปดีกว่า เนี่ยเจาะข้างตรงเนี้ยเนี่ย M7 M7 เนี่ย มัน up แล้วมัน up แล้ว เออ
พี่
ระวังหล่น
เฮ้ยร่วง เข้าทางไหนวะ
ก็ยืนนี่หน่อย
ไฮเลยว่ะ
พี่ขอโปเกมนี่หน่อยยืนตรงเนี้ย
มันเห็นนะเด็กเฮียเมื่อกี้
เข้าไปนะพี่ขอลูกด้วย
เออ
กูร่วงวะ
ไอ้บินอยู่ตรงไหนวะตอนเนี้ย
เข้าทางไหนวะเจ้า
เนี่ยขึ้นมาเลยบันไดอะมีอยู่
เนี่ยเข้าอ่ะ
นี่ไงเนี่ย ลงรูเนี้ย
เลดอะไรอะเลดเหล็กปะน่ะ
รูนี้รูนี้รูนี้
จะไปเรียนแต่กูเข้าบ้านไม่ได้
โอ้มันต้องเข้ามุมนี้ว่ะ เออมันต้องเข้ามุมนี้เลย
ไหนมุมไหนมุมไหน
เนี่ยมุมเนี้ย เออเนี่ย
ไปดิ
เร็ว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 
ลงไปเลยเหรอ
เออลงมาลงมาลงมา
อย่าเพิ่งยิง
เร็ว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 เดี๋ยวมันอัพ นี่หมดแล้วนะพี่เหลือแต่บ้องไฟแล้ว
มาวิ่งมาฝั่งนี้ดิวิ่งมาฝั่งนี้
ยิงเหล็กยิงเหล็กอัดเหล็กเข้าไป พอวะเนี่ยเฮีย เอาไม่เอาเหล็กฝั่งนี้อ่ะ อย่าเพิ่ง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 
ประตูแล้วประตูแล้ว
เอออัดประตูดีกว่าประตูดีกว่าสี่ลูกอ่ะ
เอาเลย
เอาประตูรัวประตูรัว เดี๋ยวพี่ชาร์จให้เดี๋ยวพี่ชาร์จให้
แตกเฮ้ยแตกแล้ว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 
อุ้ย
Problemo, hello guys, hello, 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 hello,
พี่
hello, hello.
ระวังระวังมันเปิดนี่
Hello hello
มันโยนของมันโยนของมันโยนของลูกบ้องเหลือปะ
เหลือ
เอาเลยเอาเลยเลย ยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไปเดี๋ยวพี่เอาบ้องไฟอัด
Hello
เร็ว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  ระวังเปิดถอดนั่นยิง
โดน ระวังมันปีนบันไดขึ้นมาด้วยนะดูให้ด้วย
ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้
บ้องอ่ะ
พังแล้วบอกพังแล้วบอกพี่เอาไฟอัด
เจอบ้องอ่ะ
จะแตกแล้วมั้ง
ไปกระดาษว่ะนี่จะหมดแล้ว
โอ้โหกระไรกว่า
หอใหญ่มาหอใหญ่กำลังมา
เฮ้ยเช็คนะอย่ามันยิงนะ 200 200 200
เหลือท้าย
แตกเหรอวะ
ถุงดำมีปะ
หอใหญ่กำลังมา
ลูกท้ายแล้ว
เฮ้ยเหลือกี่ลูกเนี่ย
ถุง
เนี่ย ที่มัน 3ลูกเอ้ยเหลือ 300ตอนน่ะ
GG, enjoy. Yeah, fucking perfect, mate. No problem, man.
โอ้โห นี่อะไรเนี่ย
<laughs> My fucking friends got disconnected and fucking skipping you.
ระวังเปิดกระดาษยิงเฮีย อย่าอยู่อย่างนี้ดิ
My friends is offline.
โอ้ได้
No problems.
มียาหลอดไหมพี่ปะ
ไม่เลยเนี่ย
พี่ขอยาหลอดหน่อยดิไม่ลูกบ้องเหลือปะล่ะ
Enjoy. Really easy to wipe, mate. Really easy job.
จริงแล้ว
เฮ้ยหอย
Hey guys. Oh,
หอใหญ่มาหอใหญ่มา
ลงก็ลงบ้า เอ้ยเงียบๆก่อนพี่
cancer, mate.
โอเคนะครับตอนนี้นะครับของเราไม่พอนะทุกคนคือแล้วกำแพงเหล็กเนี่ยบ้านมันเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ100กว่านะครับผมจะต้องยื้อเวลาไว้นะครับแล้วก็ให้ M7 เนี่ยไปคราฟกระสุนดำกลับมาเพื่อที่จะ raid เข้าไปต่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทันเวลาไหมนะที่บ้านเหลือปะที่บ้านเหลือกระสุนดำอะไรปะ
ไม่น่าเหลือ
น่าจะหลุด
คนข้างบนได้ ข้างบนขึ้นได้ข้างบนขึ้นได้ต่อหัวนะ ต่อหัวขึ้นไปต่อหัวขึ้นไป
เดี๋ยวฟองสอง โหตกใจหมดตั้งผิดด้าน เฮ้ยมันอุดนะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยที่บ้านไม่เหลือดินปืนอะไรแล้วเหรอเองทำมาดิ ถึงเลยเนี่ย ใครวะหน้าข้างบนอ่ะชวนแก๊สอ่ะ จ็อกเกอร์เหรอ
ผม
เฮ้ยล็อกไว้นี่เดี๋ยวมันอุด ผมได้หน่อยจะปีนขึ้น
อันนี้นี่เดี๋ยวไปนี่บันไดบันไดบันได
อุ้ย
นะแตก
อันนี้ประมาณ stack หนึ่งอะ stack หนึ่งอะ ถึงเปล่า50 60 70นัดก็ได้อะไรก็ได้
เลยเหรอ ไอ้ยิงเหล็กอ่ะยิงเหล็กอ่ะยิง
เออก็นั่นแหละ ประมาณ stack หนึ่ง มันไม่ถึง stack หรอกประมาณ60 70นัดอะ โอ้มันอัพพี่อะไรเนี่ย
เอาไฟแน่เลย
เออ
เออเอาข้างบนไปหายแล้วข้างบน
ไม่เป็นไรพี่มีบ้องไฟเอาบ้องไฟอัดก่อนไหมล่ะ
อัดก่อนก็ได้
เอ้ยพี่เอาอัศวินรัตติกาเผื่อพี่หน่อยดิ
ผมว่ามันบล็อกตายผม
มีเหรอ
ไม่ต้องหรอก มันทำได้ไม่ต้องหรอก
กลัวแม่งอ่านออกมาไม่อะไร
เออ เร็ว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 มันจับแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เอาตรงบันไดนี้ก่อนไม่ได้
แล้วเข้าความหวังของหมู่บ้านไอ้วินวินยิงวินวิน
เอา
เร็ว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 
เป็นโนเป็นใจเย็นใจเก็บไม่ได้
เอาเด็ดขาด
เก็บไปหน่อยข้างล่าง
ระวังบ้องไฮนะเว้ย
เก็บไปนั่นไปหน่อยข้างล่างอ่ะ20 อันอ่ะโยนอยู่
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ของอ่ะของมันไหนอ่ะ ง่ายง่ายง่าย
หลบก่อนเลยเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
30 30
พอ โอ้โหมึงฉลาดที่โอ้ยง่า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 ยรีบยิงบิ้วรีบยิงบิ้วแต่เพิ่งอย่าเพิ่งทำมีค้อนไหมมีค้อนไหม มีค้อนเปล่าเฮ้ยมันต้องมีค้อนเว้ย
กดวิวแล้ว
มันต้องมีค้อนไง มา
จากการนี้
ดึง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 ได้ป่ะวิน
เปิด
เอาเขา
รีมูฟรีมูฟได้ป่ะหาตรงเสารีมูฟดิ นี่ไงสัตว์ฉลาดนักเหรอฉลาดนักเหรอ
รู้
ไอ้หาเลขล็อกบิวก่อน
เล็กๆอยู่นี่โอ้ย
ล็อกบิวด่วนล็อกบิวด่วนเลย
เอาเต็มไปหมดเลยทางเก็บกล่อง
กูเก็บเพี้ยมั่วซั่วตอนเนี้ย ล็อกบิวล็อกบิวล็อกบิวโอ้ผ้าเยอะมาก
เฮ้ยมันเกิดแล้ว มันเกิดนะ เดี๋ยวเรามาปิดตาตรงนี้หน่อยปิดประตูหน่อยไปปิดตรงนี้หน่อยมีไหม
ทำที่ล็อกอยู่
เหล็กไม่มีเหล็กไม่มี
เหล็กผมทำอยู่ผมทำอยู่
ทำล็อกบิวก่อนล็อกบิวก่อน
ลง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 
สวยสวยมีอะไรบ้างวะเนี่ยบ้านมันเนี่ย ไม่จะมีห่าเลย
เฮ้ยของมันทะลุ ของมันทะลุยกกล่องเลย
ว้าฮ่า
ทะลุยกกล่องเลย
มันไม่มีดินปืนอะไรเลยเหรอวะบ้านมันอะ
ไม่มีค้อนไม่มีค้อน
มีค้อนยกกล่องเหรอ
ซันเฟอร์มา2,000แต่คอมแน่นแน่นเอียด
เน้นฟาร์มไงพี่เน้นยิง
เออ
ของปืนอย่างเดียว
ก็เซิร์ฟอย่างว่านะเซิร์ฟไอ้นี่นะโลมอะ ทำประตูเหล็กเหลือไหมทำประตูปิดตรงทางเข้าบ้านก่อนเลย
เลย โง่ไปนิดนึง
ไอสัตว์เอ้ยไม่ถ้าเราช้ามันซีเมนต์แข็งตัวจบเลย
เก็บตัวไม่ได้ เก็บตัวไม่ออก
อ๋อโอเค
แล้วเราจะออกไงหน้าต่างอะออกได้ไหม
เราปีนบันไดออกไปก็ได้ปะ
ได้ลง ไม่ได้วะไม่ได้
ออกไม่ได้หรอ
ไหนเอาค้อนมาดิเอาค้อนมาดิเอาค้อนมาให้พี่หน่อยดิ
อยู่ไหน เออเราก็ออกได้นี่หว่า ออกทางนี้เลยใช่ไหม
ได้ปะเออเนี่ย แล้วทำไมเราถึงวางประตูไม่ได้พี่งงทั้งที่เราดึงหน้าต่างออกได้
เนี่ยผมวางประตูไม่ได้เหรอ
ดึงบล็อก
เฮ้ยไปเกิด
ก่อนไหม
ข้างบน
ไปปิดประตูบนมาเด็ ครับ200
หาผ้าก่อน
มีข้างบนมันยังมีของอยู่นั่นเนี่ย
มีลูกบองลุงอ่ะ
บ้านแม่งคอมมันแน่นแน่นแน่นมาก
ขนก่อนเลยไหมพี่
เออขนกลับเลยดีกว่าเอาของในบิวกลับไปก่อนเนี่ยพวกแร่พวกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาของในบิวกลับไปก่อน
ป่าล้าง
ใครคุมคนหนึ่งได้ไหม
มันซ่อนของไหม ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจเลยว่ามันซ่อนของหรือเปล่า มีไม้กับอะไรอย่างงี้ไหมพี่จะได้แบบ
ไม้ไม่มีเลย
ทำ โอ้บ้านไม่มีอะไรเลยวะเนี่ย
บ้านมันไม่มีหาอะไรเลย
เราควรจะต้องทำโครงประตูใส่ไว้ซะหน่อยวะเพื่อมีคนมา
มีไม้ไหม
ไม่มีเลยวะ เกลี้ยง โห แต่ก็ระแวงไว้ก็ดีเว้ย เผื่อมันมีของอ่ะใช่ปะล่ะ เผื่อมีของมาเอาเราแน่
โอ้โหตกใจหมด เพราะว่าใครวิ่งเสียงตามเสียงอะไรวะ เราไม่ได้ raid ออฟไลน์มานะ
โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับสำหรับ Raid from Live นะครับ ถ้าใครอยากดูเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปรับชมได้ใน Facebook FAN PAGE นะครับผม โอเคนะครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบ้านมันเนี่ยของเกลือจังนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่ผมเนี่ยจะไม่กลับมาเล่นแล้วนะครับ ถ้าผมไม่อยากไปยิงคนนะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟEU s t e v i นะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันจะ roam ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเป็นเฉพาะเซิร์ฟเดียวกับพี่ไทม์เท่านั้นนะครับที่เขาเคยไปเล่นนะแต่ว่า EU อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับมันเป็นสตีเวนเหมือนกันนะเนาะโอเคครับก็จะไม่มีพวกแร่อะไรเลยนะครับมีแต่น้อยมากนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาเน้นจะ roam มากกว่านะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับใน EP หน้านะครับสำหรับ Raid from Live ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม